สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยากกินยำไก่แซ่บอีกแล้วค่ะ เลยต้องมาจัดที่ร้านพี่ชายนะคะ ก่อนอื่นต้องหั่นก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็เตรียมที่จะยำแล้วนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ตอนนี้เราใส่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ดูเอาเนาะว่าเราใส่อะไรไปบ้าง มีน้ำปลา มีน้ำมะนาว มีข้าวคั่วนะคะ ส่วนผสมของเรา แล้วก็มีผงปรุงรสพริกนะคะ แล้วก็ผักชีใบหยักต้นหอมอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่รวมๆๆกันไปแบบมั่วๆนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ยำบ่อยๆ แต่วันนี้อยากกินแล้วก็เลยยำเองเลยค่ะ จริงๆ แล้วตั้งใจจะไปฟิตเนสนะคะ <laughs> แต่ก็ ตะบะแตกก่อนไม่ได้ไปค่ะ มาแวะกินยำไก่แซ่บ ซะเลย คนก่อนเลยนะคะ คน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  แล้วเราก็เอาไก่ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำลายไหลค่ะ ยังไม่ทันจะกินเลย ช่วงนี้ที่เรามากันมันก็จะเป็นช่วงหัวค่ำนะคะ คนก็จะเยอะมาก แต่เราก็จะมาแทรกมาแซง มายำกันเองค่ะ แล้วเราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ พอคนเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เป็นถ้วยกระดาษนะคะ ตักใส่เลยค่ะ ต้องคนให้เข้าๆกันนะคะ ถึงจะแซ่บจริงค่ะ นี่โรยด้วยผักชีใบหยักอีกรอบนึงค่ะ มาชิมกันเลย เกินน้ำลายอีกแล้ว น่ากินมากยำนี้ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะ ร้านนี้ร้านพี่ชายนะคะ ราชายำไก่แซ่บเลยค่ะ แซ่บมาก นี่ยกนิ้วโป้งให้เลย น้ำลายไหลพากไป น้ำลายไหลไป คลิปนี้เราขออนุญาตพากนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก เสียงดังมากค่ะ แซ่บอีกแล้ว น้ำลายไหลค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ